จ้าเอ๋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 สวัสดีค่ะพลอยณพัทธ์นะจ๊ะ ไลน์พลอยนะคะ ploycity004_54 นะจ๊ะ แล้วก็อีกไลน์หนึ่งนะคะ ploycity69 ploycity69 นะคะ เบอร์โทร 0840915618 นะจ๊ะ โสดจ้าสำหรับหนุ่มโสดนะคะ ก็เข้ามาคุยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครหื่นเกินก็ขอบล็อกมาทิ้งนะคะ นี่นะคะ คือพลอยขายกินเพิ่มขนาดแล้วก็นวดเพิ่มขนาดนะคะ ก็คือจะเป็น2ตัวนี้นะคะ เป็นครีมนวดเพิ่มขนาดนะคะ นี่นะคะ วิธีการใช้งานก็คือตื่นมาก็อาบน้ำเสร็จปุ๊บ ก็นวดด้วยแม็กแมน1นะคะ ตัวนี้นะคะ นวด 20 นาทีนะคะพลอยจะมีคลิปวิดีโอสอนนวดให้นะคะ พอนวดเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องล้างออกนะคะ ใส่กางเกงขึ้นมาเลย แล้วก็ไปทำงานได้เลยนะคะ แล้วก็พอตอนเย็นเนี่ย กลับมาจะอาบน้ำใช่ไหมนอนก็คือนวดตัวอาบน้ำเสร็จปุ๊บ ก็นวดด้วยตัวนี้นะคะ Develop Sex 2 นะคะ นวดอีก 20 นาทีนะคะ ตามคลิปวิดีโอที่ให้ไปนะคะ ก็นวดเสร็จปุ๊บก็เก็บได้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเพิ่มขนาด แล้วก็ช่วยในเรื่องของการชะลอการหลั่ง แล้วก็แข็งตัวนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากจะทานอาหารเสริมนะคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคหัวใจความดันตับไตแล้วกลัวการกินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถสั่งซื้อตัวนี้ไปใช้งานได้นะคะ เป็นครีมนวดเพิ่มขนาดนะคะ2หลอดนี่คือ 1,100 พลอยจะให้นวดทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ นวดก็คือนวด 20 นาทีนะคะ ตัวสีดำเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการชะลอการหลั่งด้วยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการหลั่งเร็ว ขนาดเนี่ยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเดือนละครึ่งนิ้วนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นี้จะเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ2หลอดนี้คือ 1,100 นะจ๊ะใครจะสั่งซื้อก็แอดไลน์พลอยมานะคะ โทรมาสอบถาม 0840915618 ไลน์ ploycity69 นะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ